สวัสดีครับ วันนี้บ่าวใจไทยมหา หรือว่าบ่าวใจไทยยโสนะครับ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ วันนี้มีแผนว่าจะนำชมสถานที่ที่สำคัญในพื้นที่ของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น วันนี้ตั้งใจอย่างนี้ครับว่าในพื้นที่ของชุมแพแล้วก็ชมไปหลายที่แล้ว วันนี้จะออกนอกพื้นที่นะครับ ไปที่อำเภอบ้านฝาง บริเวณตำบลโคกงามนะครับ จุดนั้นจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำพอง จะมีหินช้างสีนะครับ และจะมีจุดชมวิว เป็นบริเวณส่วนหนึ่งของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ระยะทางจากนี้ไปประมาณ 70 กิโลนะครับ จากนี้จากอำเภอชุมแพไปบ้านฝางประมาณ 60 กิโล ต่อไปถึงอุทยานแห่งชาติน้ำพอง และบริเวณหินช้างสีนี่ประมาณ 10 กิโลนะครับ รวมแล้ววันนี้จะเดินทางขั้นต้นประมาณ 70 กิโลนะครับ เพื่อไปชมหินช้างสีนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำอุปกรณ์นิดนึงครับว่าการเตรียมการวันนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ที่เตรียมไว้วันนี้คู่ใจนะครับ นี่คือเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ผ้าใบนะครับ สามารถกางและพักนอนได้นี่ โดยพื้นฐานจะอย่างน้อยนี่สองคนนะครับ สองคน นี่คือที่นั่งนะครับ ที่นั่งที่เป็นผ้าใบ เป็นเก้าอี้นะครับ เป็นเก้าอี้ผ้าใบที่แข็งแรง สามารถนั่งชมได้ นี่คือการเตรียมการขั้นต้นนะครับ การเดินทางก็จะมีเต็นท์นะสำหรับกางไว้ ถ้าเราจะพักผ่อน จะนอนค้างคืนก็ได้เลยนะ ถ้าไม่นอนแล้วก็มีเก้าอี้นั่งพักผ่อน กางเต็นท์เสร็จแล้วก็เอาเก้าอี้มานั่งนะครับ ถ่ายภาพสวยๆไว้นะครับ นี่คือการเตรียมการนะครับ ส่วนอาหารการกินนั้น ปกติที่อุทยานแห่งชาตินั้นจะมีอยู่แล้วนะครับ จะมีอยู่แล้ว แต่เราต้องเตรียมไป เราต้องเตรียมไปด้วย และที่จะขาดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่คืออะไรนะครับ นี่คือหนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับ ราคาเล่มละ 100 ถึง 150 บาท ด้านในก็จะเป็นที่บันทึกไว้นะครับ บันทึกต่างๆนะครับ ว่าถ้าเราไปที่ไหนเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติก็จะบันทึกไว้นะครับ เขาเปรียบเทียบว่าเป็นพาสปอร์ตสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ หนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับ ถ้าเราไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขา เขาก็จะประทับตราไว้ว่าเราเดินทางมาเมื่อไหร่นะครับ นี่คือแผนการเดินทางวันนี้นะครับ ออกจากอำเภอชุมแพไปอำเภอบ้านฝางประมาณ 60 กิโล ต่อไปอีกประมาณสัก 10 กิโลนะครับ รวมวันนี้ 70 กิโล บริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำพอง ตำบลโคกงาม อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น หินช้างสีนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ จุดนี้ก็จะเป็นหินสวยงามอีกที่หนึ่งนะครับ ด้านบนก็จะมีเป็นสะพานให้เราชม เดี๋ยวบ่าวใจไทยมหา บ่าวใจยโสธรจะนำชมเลยนะครับ บรรยากาศที่สวยงาม อุทยานแห่งชาติน้ำพอง เป็นหินนะ คล้ายๆ หินตัดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นสะพานขึ้นไปนะครับ ให้เราขึ้นไปดูวิวด้านบนได้ สวยงามมากเลย ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำพอง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สำหรับสายธรรมชาตินี่เหมาะมากเลยนะครับ เหมาะมากเลย ด้านหน้าก็คืออุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ แหล่งน้ำนั่นก็คือแหล่งน้ำเป็นส่วนหนึ่งของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ สิ่งที่สำคัญในพื้นที่ก็มีหลายจุดนะครับ ที่เด็ดๆ ก็คือหินช้างสีนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นชมไปด้านบนเลยว่าตามที่เนี่ยบันไดสวยๆ นะครับ ให้เราขึ้นชม บรรยากาศล้วนๆ เลย ก็ขึ้นมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวิวสวยลักษณะนี้ อุทยานแห่งชาติน้ำพองจุดนี้ก็จะอยู่ห่างจากถนนมะลิวัลย์ที่เข้ามานะครับ ปากทางปากถนนเข้ามา 27 กิโล แต่ถ้าเป็นจังหวัดขอนแก่นก็ประมาณ 50 กิโล เราขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ สายธรรมชาติไม่ควรพลาดนะครับ จะได้มาดูวิวสวยๆ แล้วก็เดินศึกษาธรรมชาติ รวมทั้งสิ้นอยู่ 14 จุดนะครับ จากลานจอดรถเป็นจุดที่ 1 แล้วก็จุดสุดท้ายก็หินช้างสี มุมบนนะครับ เดินขึ้นมาก็ <laughs> ได้เหงื่ออยู่นะครับ ถ้าใครไม่ออกกำลังกายนี่รับรองว่า มีอาการบ้างเหมือนกัน แต่ธรรมชาติก็ร่มรื่นดีนะครับทำให้เราหายเหนื่อยได้ง่าย นี่ ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ มองจากมุมด้านบน เนี่ยก็เห็นสะพานที่ขึ้นมานะครับ สวยงามสดใส เดี๋ยวชมไปด้านหน้าเลยนะครับ โอ้ลมพัดเย็นสบายมาก บรรยากาศล้วนๆเลยนะครับ บรรยากาศสวยงามครับ ลมเย็นลมเย็นสบายมาก นะครับ จะเป็นสะพานนะครับ สะพานรอบๆ สวยงามมากเลย ขึ้นมายอดบริเวณนี้ลมพัดเย็นสบายนะครับ เย็นสบาย จากจุดนี้ห่างมาจากที่จอดรถประมาณสัก 1 กิโลแล้วนะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตรแล้ว ระยะทางทั้งหมดก็ประมาณ 1,700 เมตร ใช้เวลาเดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะชั่วโมงครึ่งนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ บรรยากาศล้วนๆเลย ด้านนอก ท่านใดที่สนใจที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำพอง ในส่วนของอำเภอบ้านฝางนะครับ หรือว่าหินช้างสีที่เป็นจุดเด่นนะครับ หินช้างสี จุดชมวิว จุดกางเต็นท์ ห่างจากถนนใหญ่เข้ามาระยะทางประมาณ 27 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากขอนแก่นประมาณ 50 กิโลเมตร จุดนี้แหละครับ อุทยานแห่งชาติ น้ำในโพรงหินนะครับ ประมาณนี้ บริเวณนี้เป็นที่ชมน้ำในโพรงหินนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศเป็นหินล้วนๆ เลยนะครับ สวยงามมากเลย จุดที่ให้บริการของอุทยานแห่งชาติน้ำพองก็จะมี นอกจากมีลานจอดรถแล้ว จะมีที่กางเต็นท์ ที่กางเต็นท์ก็จะอยู่ในพื้นที่ด้านที่ขึ้นมานะครับ ด้านที่ขึ้นมา และส่วนที่จากนั้นก็จะเป็นจุดชมวิว แล้วก็เป็นศูนย์ข้อมูล มันจะเป็นอาคารอำนวยการ เสร็จแล้วก็เดินลัดเลาะตามภูมิประเทศได้เลย ระยะเส้นทางก็รวมทั้งสิ้นประมาณ 1,700 เมตร ใช้เวลาเยี่ยมชมประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่งเนี่ยสวยงามนะครับ ถ้ามาชมก็ครึ่งวันพอดีนะครับ ครึ่งวันพอดี เตรียมข้าวปลาอาหารมาด้วย <laughs> เหนื่อยก็นั่งพัก ชมภาพสวยๆไป หินที่เป็นธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ เป็นหินขนาดใหญ่แล้วก็ นี่มุมจากด้านบนนะครับ สวยงามมากนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกของอุทยาน ช่วงนี้อากาศเป็นช่วงฤดูฝนก็อาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะครับ แต่ว่าฝนตกมาก็จะเขียวขจีเลยล่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่น่าจะเข้าบรรยากาศสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ กางเต็นท์นอนพักผ่อน สำหรับจุดท่องเที่ยวทัศนศึกษานี่มีอยู่ 7 จุดนะครับ แต่ว่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 14 จุด วันนี้รู้สึกว่าเมฆฝนมาแล้วนะครับ ก้อนหินสวยๆ นะครับ ก้อนนี้เขาบอกว่ามองคล้ายๆ เหมือนสิงโตไหมครับ <laughs> สวยดีนะครับ เหมือนสิงโตนอนอะไรประมาณนี้นะครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ ข้อแนะนำนะครับ ถ้ามาเยี่ยมชม ก็ใช้เวลาสักครึ่งวัน เตรียมข้าวปลาอาหารมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น <laughs> อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นครกหรือว่าจะเป็นสาก เป็นเครื่องปรุงส้มตำอย่างนี้นะครับ เตรียมมาได้เลยนะครับ เตรียมแต่ข้าวมา พอมาถึงเสร็จแล้วก็ที่จอดรถก็สะดวกครับ ที่จอดรถก็จะสะดวกมากเลย ฝั่งนี้จะไปอีก 150 เมตร จะเป็นหินช้างสีนะครับ เป็นไฮไลท์เลย จุดพิเศษเลย มีที่นั่งพักผ่อนรับประทานอาหารครบทีมเลยนะครับ ถ่ายภาพสวยๆ เนี่ยก้อนหินล้วนๆ เลยเนี่ย หินใหญ่ๆ เป็นสายธรรมชาตินะครับ เป็นหินขนาดใหญ่เลยนะครับ จุดนี้เป็นสถานีที่ 6 โปร่งดินนะครับ สวยนะครับ เข้าไปข้างล่าง 1 ใน 7 ของสถานที่ศึกษาธรรมชาตินะครับ จุดนี้คือโปร่งดินนะครับ นี่หน้าผาสวยๆนะครับ ก้อนหินที่สวย นี่นะครับ มุมรอบนะครับ ถ้าเราไม่ตรงไปข้างหน้านะครับ เราเลี้ยวมาจุดนี้ก็ได้นะครับ มันจะมีที่ลงที่หนึ่ง ลงได้แล้วนะครับ ไปเลย มาศึกษาธรรมชาติอากาศดีๆเนี่ย ผมว่ามีความสุขนะครับ ผ่อนคลายได้เยอะ เก็บภาพสวยๆไว้นะครับ ไว้ไปดู ช่องทางเดินก็จะมีพื้นซีเมนต์ให้นะ เดินทางสะดวก มาถึงจุดนี้ ถ้าเราขึ้นไปผาเก็บตะวันก็ 200 เมตร ลานจอดรถตรงไปนี่ก็ 200 เมตร ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้ว จุดนี้คือบริเวณที่เรียกว่า หินช้างสีนะครับ หินช้างสีก็เป็นหินธรรมชาติ แต่ว่าเขียนด้วยสอเสือสระอีเนี่ย หินช้างสี ความหมายก็มีความหมายว่าเหมือนช้างนะครับ ช้างเดินมาแล้วก็เอาข้างตัวช้างนี่ถูกับหินนะครับ คือสีนะครับ สีภาษาอีสานเหมือนกัน เหมือนการถูนะครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ คือหินช้างสี รูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับ แหล่งท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติน้ำพอง พื้นที่อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ธรรมชาติที่สวยงามครับ สถานีที่ 7 หินช้างสีนะครับ หินช้างสีถือเป็นไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำพอง เป็นหินทรายขนาดใหญ่สีขาวแทรกสลับด้วยชั้นหินกรวดมนสีน้ำตาลบางๆ ของหมวดหินวิหารที่เกิดจากประติมากรรมธรรมชาติ หินช้างสีไม่ใช่หินที่ช้างมาระบายสี หรือหินแห่งความเชื่อ ในสมัยก่อนป่าแถบนี้มีความอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าที่สำคัญนานาชนิด และมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย รวมถึงช้างป่าด้วย ซึ่งบนหินก้อนนี้ปรากฏพบร่องรอยโคลนดิน และขนช้างที่เกิดจากการเสียดสีผิวหนังของช้างป่า จึงเป็นที่มาของชื่อหินช้างสี นี่คือประวัติคร่าวๆ นะครับ ข้อสมมติฐาน วันนี้บ่าวใจไทยมหา หรือว่าบ่าวใจยโสธร ก็ได้นำชมสถานที่ที่สำคัญ รวมแล้ว 3 ชุดเลยนะครับ รวมแล้ว 3 ชุดเลย เฉพาะอุทยานแห่งชาติน้ำพอง พื้นที่ของหินช้างสีนะครับ 3 ชุดเลยนะครับ ครอบคลุมรายละเอียดทุกอย่าง ชมอีกนิดนึงนะครับ และนี่คือพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำพอง บริเวณหินช้างสี จุดไฮไลท์ จุดเด่น จุดสำคัญของสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ได้รับความขอบคุณจากบ่าวใจไทยมหา หรือว่าบ่าวใจยโสธร อุทยานแห่งชาติน้ำพอง หินช้างสี อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ขอบคุณครับ